สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้ผมให้ชมบรรยากาศการ จัดส่งนะครับตอนนี้ partner ของเรานะครับมานำกล่องที่เราแพ็คสินค้าไปแล้วนะครับ แบบ VIP เลยนะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกก็ได้สินค้าไปนะครับ ให้ดูกันแบบนี้ นะครับ สัมภาษณ์หน่อยครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ต้อนรับดีครับ ชื่อสัมพันธ์ครับ
พี่สัมพันธ์นะครับ มารับของที่นี่เป็นยังไงบ้างพี่นานมากแล้วนะ
นะครับก็ดีครับสะดวกสบายครับ
สะดวกสบายนะตั้งแต่แบบ
ที่กว้างขวาง
เริ่มแรกจนปรับปรุงพื้นที่ใหม่หมดแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นยังไงบ้างส่งสินค้ากับให้มารับที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ
ครับก็
การ packaging ของเราเป็นไงดีกว่าพูดถึง
marketing แพ็กเกจแข็งแรงดีครับ
ครับ
แล้วก็ ปริมาณงานที่มารับทุกวันนี้ดีครับส่งออกเยอะครับ
ส่งออกเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีแน่นอนว่า ส่งจริงๆนะ
ครับ
อันนี้มาจากไปรษณีย์นะครับสาขา
นายอาร์ม
นายอามนะครับ ก็เป็นคู่สัมพันธ์คู่สัญญากับเรานะในการส่งเอาไม่มองอย่างนี้
สำหรับ
เชิญชวนหน่อยเอาว่าเรามาบ่อยมากแค่ไหนว่าทำไมต้องซื้อที่นี่ครับ
ครับที่นี่
มัน แพคเกจจิ้งยังไงต้นไม้มันเป็นยังไงครับ
ต้นไม้ ราคาก็ไม่แพงมากครับแล้วก็มีคุณภาพ
ครับ
ครับผม
ขนส่งก็คือถ้าพูดถึงเกรดในพูดถึงที่พี่ส่งของบ่อยเนี่ยสินค้าไอ้กล่องที่ผมจัด
การแพ็กเก
เป็นยังไง
จการบรรจุภัณฑ์ดีครับมาตรฐาน
สูงไหม
สูงมากครับดี
ใช้ว่าสูงมากนะ
ใช้สูงมากอะดีครับเพราะการแพ็กเก
ดีกับพี่ใช่ไหม
จก็ดีครับมัน มิดชิดมาตรฐานไม่มีการรั่วซึมของน้ำ
นะครับอันนี้
ครับ
จากที่พี่ขนมากับผมบ่อยมากนะ
ครับ
ก็วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกมั้ง
พรุ่งนี้มาอีกชุดใหญ่ครับ
พรุ่งนี้อีกอาทิตย์หนึ่งมาหลายรอบ
ครับวัน
อาทิตย์หนึ่งมา
อาทิตย์นึงก็มา5-6 วัน
<laughs> ก็แบบนี้ครับ confirm ว่าส่งจริงแน่นอนครับกับเราลุงหมูต้นไม้พี่มีอะไรจะพูดถึงคนที่ซื้อกับผมไหมเชิญชวนด้วยผมหน่อย
ครับ พันไม้ดี ต้องหมูป้าตุ้ยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ